เด็กเอ๋ยเด็กน้อย วิชาภาษาไทย เล่มวรรณคดีลำนำ บทที่3เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำต่อจำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย